สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับผมนายติ่งแม่โจ้หกสามนะครับ วันนี้ผมจะพามาชมไม้ประดับไม้มงคลนะครับ แล้วก็ไม้ปลูกตามแนวรั้วบ้านนะครับ ชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งมีชื่อว่าหมากผู้หมากเมียนะครับ ก็มีความเชื่ออยู่ว่าตั้งแต่โบราณว่า บ้านใดปลูกแล้วก็จะเกิดความเจริญรุ่งเรืองนะครับอยู่เย็นเป็นสุขนะครับ จะปลูกได้ในดินทุกประเภทนะครับ ก็ถ้าดินร่วนซุยก็จะดีนะครับ ส่วนแดดนะครับแดดก็จะอยู่ ชอบแดดลำไรนะครับถึงแดดแดดปานกลางนะครับ ไม่ชอบแดดจัดนะครับเคย ปลูกไว้ในที่แดดจัดกลางแจ้งแล้วก็จะมีอาการใบไหม้นะครับ แล้วก็ลักษณะการ รดน้ำนะครับก็รู้สึกว่าจะชอบความชื้นอยู่นะครับ รดน้ำเยอะก็จะสวยงามไวนะครับ หมากผู้หมากเมียนี่ก็จะมีหลายสายพันธุ์มากนะครับ แตกต่างกันไปเยอะแยะเลยนะครับ วิธีการขยายพันธุ์นะครับ ทำได้หลายอย่างนะครับ ก็มีการตัดชำได้นะครับตัดชำลำต้นได้นะครับ ตัดชำเง่าได้ครับแล้วก็การตอนนะครับ ตอนกิ่งที่ใหญ่แล้วนะครับ ก็ทำได้ ก็เป็นไม้ที่ชอบอากาศร้อนชื้นแบบบ้านเรานี่แหละครับ เป็นไงบ้างครับสวยไหม แต่ละพันธุ์ก็จะมีต่างกันไปนะครับ เส้นสีสวยงามนะลำต้นออกแดงๆราคาประมาณไซส์นี้ก็ขายประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ ถูกแพงก็อยู่กับพื้นที่ด้วยนะครับ แฟนผมใส่ปุ๋ยออสโมโคสเข้าไปก็ แตกใบพึบพับพึบพับขึ้นมาทันทีตอนเขาส่งมานี่สูงประมาณคืบเดียวครับ ก็ใส่ปุ๋ยเข้าไปก็เดือนประมาณเดือนหนึ่งนะครับเดือนกว่าเนี่ย ก็งามไวขึ้นมาทันที เป็นไม้ที่เป็นมงคลแล้วก็มีลักษณะสีสันสวยงามนะครับ หมากผู้หมากเมีย ปลูกแล้วเจริญรุ่งเรืองอยู่เย็นเป็นสุขนะครับสวัสดีครับ